วิธีแก้ปัญหาตอนนอนไม่หลับของเรานะ ก็คือว่า เรา เรามักจะคิด นู่นนี่นั่นก่อนนอน แล้วมันจะทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา จะนอนน่ะ เราจะพยายามตัดเรื่องที่คิด คิดออกไปอะ คือเราก็จะบอกตัวเองว่า เฮ้ย ไว้คิดวันหลัง ไว้คิดวันพรุ่งนี้ ตอนนี้อย่าเพิ่งคิด นอนก่อน อืม คือถ้าเราคิดนู่นนี่นั่นน่ะ คือเวลาบางทีเราหัวถึงหมอนแล้วนะ เรามักจะคิดนู่นนี่นั่น แล้วมันทำให้เรานอนไม่หลับ เราก็เลยพยายามตัดออกไป แล้วก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย นอนก่อน อย่าเพิ่งคิดอะไร แล้วก็เราก็จะพยายามไม่ทานอาหารรสจัดก่อนนอนนะ เพราะเราเคยทานอาหารรสจัด เผ็ดจัดก่อนนอนอย่างเงี้ย มันทำให้เรานอนไม่หลับอะ แล้วบางทีต้องไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ เอ่อ นอนไม่หลับอะ แล้วก็ พยายามไม่ทานน้ำดื่ม ไม่ ไม่ดื่มน้ำมากๆก่อนนอน เพราะจะทำให้เราเข้าห้องน้ำบ่อย บางทีเราหลับไปแล้วอะ เราตื่นมา กลางคันเลยนะ หลับไม่เต็มที่อะ ตื่นมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็ผลไม้ที่มีน้ำเยอะอย่างเงี้ย ก็จะพยายามไม่ทานก่อนนอน ทานแบบว่า คือถ้าหลังหกโมงเย็นหรือหลังสองทุ่มเนี่ย เราก็จะพยายามไม่ทานอาหารนะ แต่ถ้าบางทีเราหิวเนี่ย เราก็จะทานอะไรที่มันไม่ทำให้เรา ต้องเข้าห้องน้ำตอนช่วงหลับอะ ทานที่มันมีน้ำน้อยๆ แล้วก็อาหารแบบอ่อนๆ แบบรสไม่จัดอะ อืม แล้วก็ คือ เราเคยออกกำลังกายก่อนนอนด้วยนะ มันก็ทำให้เราตาสว่างนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามไม่ ไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ไม่ใช้พลังงาน ก่อนนอนน่ะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าร่างกายมันเหมือนกับว่า มัน alert อะ มันเหมือนกับว่ามัน เหมือนมันไปแบบว่าทำให้ร่างกายมันกระตุ้นให้มันแบบว่า มัน มันสดชื่นขึ้นน่ะ ซึ่งเวลานอนเนี่ย บางทีมัน บางทีเรา เราหลับแล้วนะ เรา เราง่วงแล้วอะ ถ้าเราง่วงเนี่ย เราก็ต้องหลับทันทีนะ เพราะถ้าเราปล่อยเวลาเลยไปหลายครั้งที่เราปล่อยแบบว่าเราไม่หลับทันที เรา เราคิดใน เรากำลังทำนู่นนี่นั่นก่อน เราคิดในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำไอ้นี่ก่อน ทำให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยนอน ปรากฏพอมันเลยไปสักชั่วโมง สองชั่วโมงเนี่ยมันไม่ง่วงแล้ว ไปหลับอีกทีนี่คือเกือบเช้าเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ บางทีถ้าเราง่วงเนี่ยเราพยายามหลับทันทีเลยนะ อืม แล้วก็ ช่วงนี้ก็คือเรา มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดเลย บางทีอะ เรื่องที่ อ่า ไม่สบายใจอย่างเงี้ย ก็พยายามตัดๆมันออกไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันไม่สบายใจนะ อย่างเช่นเวลาอาดูหนังก่อนนอนอย่างเงี้ย ถ้าเราดูหนังที่มันตื่นเต้นก่อนนอนอะ เราก็จะทำให้เราแบบนอนไม่ค่อยหลับ เออ คือบางทีมันก็ควรจะแบบฟังเพลงผ่อนคลายเบา ๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ที่ ที่ ที่เหมือนที่เราเคยได้ยินมาว่า เหมือนกับว่าในห้องควรจะมีกลิ่นที่มันแบบว่าผ่อนคลาย แล้วก็มีเสียงแบบผ่อนคลายเบา ๆ แสง แสงที่มันแบบว่าพักผ่อนได้เต็มที่อะ แสงแบบสลัว ๆ อะ ไม่สว่างจ้าเกินไปอะ คือเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการนอนหลับ อย่างเงี้ย แล้วอยู่ในที่เงียบสงบอะนะ มันก็มีเหตุหลาย หลายอย่างที่ทำให้นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นก็พยายามแก้ไขทีละจุด ทีละจุดนะ คือเราก็เป็น ช่วงนี้เรานอนไม่ค่อยหลับ เราก็พยายามหาสาเหตุ แล้วก็พยายามแก้ไขไปทีละจุด ทีละจุด อืม เพราะว่าเราก็อยากจะนอนเวลาที่แบบว่า อ่า เราเคยได้ยินว่าเวลาที่ช่วงเวลาพักผ่อนที่ดีที่สุด ก็คือช่วง สี่ ทุ่มถึงตี สอง อะนะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยได้ยินมานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามนอนก่อน สี่ ทุ่มนะ สังเกตถ้าเราช่วงไหนเรานอนตอนแบบ นอนไม่ดึกอะ แล้วไป แล้ว แล้วนอนเต็มที่ นอนพักผ่อนเต็มที่ ไม่ได้ตื่นมากลางคันนะ นอนแบบว่า หกถึงแปด ชั่วโมง อย่างเงี้ย มัน เรา เรารู้สึกว่าเราสดชื่น แต่ถ้าช่วงไหนที่เราไปนอนตอนเกือบเช้า แล้วก็นอนแค่ สองสาม ชั่วโมง แล้วตื่นมากลางคัน แล้วไปนอนต่อ อย่างเงี้ย ถึงแม้จะตื่นมากลาง กลางคันแล้วไปนอนต่อเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเพลียนะ วันนั้นก็จะรู้สึกแบบว่า พูด คืออารมณ์ไม่ค่อยดี รู้สึกหงุดหงิดเลยอะ อืม แล้วก็เหมือนกับคิดอะไรไม่ค่อยออกด้วยอะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะคะ